สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะไอ้ไหลอีกแล้วค่ะ ออกมานั่งเล่าว่าที่คนในครอบครัวสงสัยไอ้พวยอีถึกเนี่ยเป็นเพราะถูกสาวิตรีเป่าหูโอ้โหโคตรเงาสักหลาดหลาโพนี่มันโง่กันจังเลยเนาะโดนเป่าหูก็เชื่อง่ายๆเนาะ
คนรับผิดชอบ นั่นแหละครับ ว่า เรารู้ว่ามีคนเอาไป รู้มาจากไหน ก็เจ้าของตุ๊กตามันพูดออกมา แล้วก็ต้องมีคนรับผิดชอบ แล้วก็จะต้องมีคนรับผิดชอบ เออ
ไหล เขาจะมีกำหนดนัด วันอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์อยู่รำร่อแล้วนะ ไหลยังมาพูดถึงเรื่องคดีเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อให้ เอฟ ซี พอตอเข้ามาดูกันเยอะๆใช่ไหม ว่าความผิดทั้งหมดนี้เป็นสาวิตรีเป็นคนใส่ร้ายใส่ความ สาวิตรีเป็นคนกรอกหูทุกคนว่าต้องมีคนเอาไปต้องมีคนเอาไปต้องมีคนเอาไปไหลลืมไปแล้วเหรือว่าพวกมึงทั้งโคตรเง่าสักราชรวมทั้งไอ้ป่วยกับอีเถิกด้วย ให้การกับตำรวจว่าอย่างไร ให้การกับตำรวจว่า หลานเดินขึ้นเขาไม่ได้แล้วทุกคนก็เซ็นรับทราบคำให้การของตัวเองทุกคนเซ็นหมด มึงก็ด้วยพ่อแม่มึงก็ด้วย พี่น้องมึงทุกคนเขยทุกคน ให้การแบบนี้หมดจะมาโทษสาวิตรีคนเดียวได้ไงว่าสาวิตรีเป่าหูพวกมึงโง่กันขนาดนั้นเลยเหรอแต่ละตัวเนี่ยโคตรเง่าสักหลาดมึงนี่โง่ขนาดว่าสาวิตรีคนเดียวเนี่ยแม่งปั่นหัวได้ทั้งหมู่บ้านและคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านก็มองว่าต้องมีคนเอาไปตัวมึงเอง ก็เคยพูดว่าไอ้พวยมันเอาไปทำกุมารทอง เอาไป สะกดวิญญาณเพื่อที่จะเรียกเหล็กไหล ตัวมึงเองก็เคยพูด ตอนนี้เขา ศาลชั้นต้นลงแล้วศาลอุทธรณ์ จะมีกำหนดนัดในอีกไม่นานนี้ว่าจะอ่านคำพิพากษาเมื่อไหร่มึงยังมานั่งใส่ร้ายใส่ความสาวิตรีกลับคำที่เคยพูดมาทั้งหมดอย่างน่าไม่อาย นี่หรือความหวังหมู่บ้านความหวังของโคตรเง่าสักหลาดลาโพ
นั่นแหละครับ จากนั้นต่อมาก็คือคนที่อยู่ในเครือญาตินั้นก็คือไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับ สองผัวสองผัวเมียที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้
ไม่โกหกสิไหลไม่โกหกสิ ไหลบอกว่าพอสาวิตรีกรอกหูกรอกหูกรอกหูอย่างนี้ปุ๊บก็เชื่อแล้วก็เลย คนทั้งครอบครัวก็เลยไม่มีใครไปสนใจไอ้พวยกับอีเถิกไม่มีใครไปยุ่งด้วยตอแหล อีตายไปตั้งแต่ปลายปีสองศูนย์ แล้วหลังจากนั้นพออีตาย ก็มาชวนมึงไปด้วย มึงเล่าเองมึงเล่าเอง ว่าต้นปีสองหนึ่งเนี่ย มาเปิดร้านขายของก็เปิดไม่ได้แล้วไม่มีรายได้ทำ YouTube ก็ไม่ได้อะไรอีต่ายก็เลยมาชวนไปว่าให้ไปถ่ายทำ YouTube กับไอ้พวยอีเถิกสิต้องเปิดใจหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะสอนให้ แล้วยังไง พวกมึงก็พากันไปอยู่กับไอ้พวยอีเถิก แต่ไอ้พวยเนี่ยไม่เคยมาที่บ้านหรอก มีแต่เมียเอาของมาให้แล้วบอกว่าไอ้พวยฝากมาให้อย่างงู้นอย่างนี้ อีเถิกกลับบ้านมึงไปเถียงนามา happy birthday วันเกิดมึงก็เอาเค้กมาเป่ากันวันนั่นวันนี้ วันเกิดตาวันเกิดยายก็มีการเป่าเค้กกันที่บ้านมึงอยู่ตลอดเวลา แล้วนี่ดูนี่ อันนี้สิบห้าเมษาซึ่งมีข่าวลือแล้วว่าหมายจะออกหมายจะออกอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ พ่อมึงไปถ่ายคลิป ที่หน้าจิตหงุดหงู แล้วมึงเอามาลงอยู่ในช่องมึง ตอนนั้นหมายจับยังไม่ออกนะ แต่ทุกคนรู้กันแล้วว่าตำรวจสงสัยใคร พ่อมึงก็ยังไปถ่ายคลิปได้แสดงว่าครอบครัวมึงไม่ได้ทอดทิ้งไอ้พวยอีเถิกอย่างที่ปากมึงพูดบิดเบือน
แล้วก็เกิดมีความโกรธเกลียดชิงชังสองผัวเมียที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ มาโดยตลอด เออ ใครที่เป็นคนฉุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา วันดีคืนดี หมายที่ไปออกกับพ่อพระเอกอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ อืม ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนอยู่ในครอบครัวว่า มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ อ่า แล้วที่สำคัญท่านรู้หรือเปล่าว่า พอหมายไปออก จากนั้นเราก็ยิ่งให้ใจกับเจ้าของตุ๊กตาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มพูนมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่ใจเหรือไหล แน่ใจหรือพอหมายออกแล้วเนี่ยมึงเทใจมาให้ผู้สูญเสียเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อเต็มที่เลยว่าไอ้พวยกับอีเถิกนี่ต้องเป็นคนทำน้องจริงๆมึงแน่ใจเหรอ หมายออกเดือนไหน มิถุนา เดือนสิงหาใครถือเค้กมาอวยพรวันเกิดมึงอีเถิก แล้วหลังจากนั้นก็มีคลิปรัวๆลุงพลฝากอะไรมาให้นะแต่ ป้าแตนมาหายายทำไมอะไรพวกเนี้ย อ๋อนี่ นี่ขนาดว่าเชื่อว่าไอ้สองคนเนี้ย ทำหลานจริงๆเนี่ยนะมึงยังไปคุกคีตีมงยังไปสนับสนุนอุ้ยจำได้ไหมของขวัญวันเกิดลุงพลสิบเจ็ดสิงหาน่ะหมายออกแล้วมึงเตรียมเตรียมคลิปให้ลุงพลหนูก็ถ้าลุงพลได้รับคลิปเนี้ยรับรองรอดแน่ลุงพลต้องซึ้งใจ มึงเตรียมคลิปช่วยลุงพลอยู่มึงจำได้ไหมไอ้ไหลหมายออกแล้วนั่นน่ะอ๋อด้วยมึงเทใจให้สาวิตรีแล้วแต่เตรียมทำคลิปช่วยให้พวยให้รอดเนี่ย ใช่หรือไหล ไม่เชื่อไปดูภาพพวกนี้ คลิปพวกนี้หลังจากหมายออกแล้วทั้งนั้น จะเห็นว่าอีเถิกพายูทูบเบอร์ไปถ่ายคลิปกับยายคนนั้นไปคนนี้ไปย่าชิย่าหนิงทุกคนไปมึงก็ไปถ่ายคลิปกับเขาด้วยสุดท้ายเนี่ยมึงบอกว่า พวกมึงอยู่ฝั่งไอ้พวยจนหยดสุดท้าย จนถึงวันที่มันเปิดบริษัทครีม และพวกมึงโดนถีบหัวส่งกันทีละคนสองคนโดยคนจัดทีมถีบส่งก็คือไอ้ขาหมูซึ่งตอนนี้แม่นอกไส้มึงเลียไข่อยู่นั่นแหละ ไอ้ขาหมูไล่ น้องสาวมึงออกจากงานน้องสาวมึงอุตส่าห์ลาออกจากงานไปทำงานไปเตรียมอะไรให้หมดแล้วปุ๊บพอเสร็จเรียบร้อยก็โดนถีบหัวส่งออกมาเงินเดือนเดือนสุดท้ายก็ไม่ได้ อีตายถูกสั่งห้ามโผล่หน้าไปในกล้องใครทั้งนั้น ถ้าโผล่เมื่อไหร่ เอฟ ซี จะ ยกเลิกการติดตามเพราะฉะนั้นอีตายมีสิทธิ์เอาแกงเอานู่นนี่ไปให้แต่ห้ามโผล่ในกล้อง อีตายก็เริ่มเริ่มถอยออกมาเริ่มบ่นอีตายบ่นให้ฟักกิ้งก้อยฟัง ว่าน้อยอกน้อยใจมากอีก้อยก็มาเล่าฉันอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นมึงก็ถูกหลอก ให้ไหว้ขอโทษลาเต้ แล้วพอปลายปีจริงๆพอพฤศจิกายนพอทนายตั้ม เทคดีออกมามึงก็เริ่มเปิดฉากด่าแบบจริงๆจังๆถอนตัวแต่เดือนกันยามึงยังอยู่กับเขาเลยนะ วันที่ทนายตั้ม ไปดูเถียงนาที่ตาชาญเล่าว่าเห็นสองผัวเมียออกจากการวัด จี พี เอส ตอนเวลานั้นเวลานี้เนี่ย มึงก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่กับเขา ดีอกดีใจอย่างนู้นอย่างนี้บอกคนอื่นว่าทนายตั้มเนี่ยใช้ ตาชาญเป็นสะพานอยากจะมาหาน้าแต่มากกว่าเพราะรู้ว่าน้าแต่มีข้อมูลเต็มหน้าตักนี่มันคืออะไร อย่าตอแหลค่ะ ทุกอย่างมีคลิปเป็นหลักฐานอยู่ในช่องมึงนั่นแหละ
จากนั้นก็ระเบิดเถิดเทิงกับฝั่งสองผัวเมียนั้น พอเวลานานไปนานไปเราก็เริ่มมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเราเริ่มมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเจ้าของตุ๊กตาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเอามาวัดให้ว่า ไม่ใช่อย่างที่พวกกูคิดแล้ว ไม่ใช่อย่างที่คนอยู่ในครอบครัวนั้นคิดไว้ว่า ไอ้คนคนนั้นเป็นคนทำ
ไม่จริงไอ้ไหลไม่จริง จากนั้นก็ระเบิดเถิดเทิงกับสองผัวเมีย หมายจับออกวันที่สองมิถุนายนซึ่งมันออกวันที่หนึ่งนะคะ หมายจับมาโผล่เปิดวันที่สองมิถุนายน พวกมึงก็ยังอยู่ยังเลียไข่เลียแคมไอ้พวยอีเถิดกันอยู่ มิเดือนปีสองหนึ่งเนี่ยพวกมึงแทบจะทั้งปีมาตั้งแต่ต้นปีมายันปลายปีจนถึงเดือนกันยาพฤศจิกากันยาเนี่ยมึงยังเลียไข่เลียแคมไอ้พวยอยู่ไม่มีใครออกมาระเบิดเถิดเทิงแม้แต่ตัวเดียวจริงๆมาเกิดการระเบิดเถิดเทิงก็คือตอนที่มึงพวกมึงโดนถีบหัวออกมาถูกตราหน้าว่าเป็นงูเห่า มาต้นปีสองสองเนี่ยถึงได้เริ่มมีระเบิดเถิดเทิงสองสองสองสามเนี่ยเพิ่งจะมาระเบิดเถิดเทิงเพราะว่า เขาไม่ให้อยู่ด้วยก็ต้องออกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่งจะกลับไปเลียไข่อีกประมาณ แปดเก้าเดือนตั้งแต่แปดเก้าเดือนก่อน ก่อนหน้าจะอ่านคำพิพากษา ก็เริ่มเริ่มด่าสาวิตรี อ่านคำพิพากษาเสร็จ ก็ยังมองว่าไอ้พวยเนี่ย เป็นคนทำผิด ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าไอ้พวยเอาหลานไปบูชายันอย่างนู้นอย่างนี้พอมาตอนนี้มาพอเราเริ่มพิจารณาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาข้อมูลอะไรมาเปรียบเทียบกัน ตำรวจเขาทำไปหมดแล้ว เขาตรวจสอบไปหมดแล้ว วันนี้มีแต่คุณที่มานั่งพูดว่าแต่ก่อนบอกว่าไอ้จอมบ้าไสยศาสตร์คือไอ้พวยตอนนี้กลายเป็นสาวิตรีบ้าไสยศาสตร์บ้าหวยบ้าการพนัน แต่ก่อนคนที่บ้าคือไอ้พวย ตอนนี้คุณเปลี่ยนทั้งหมดเรื่องราวคุณยังเล่านิทานแบบเดิมๆแต่คนผิดคือสาวิตรีคนถูกคือไอ้พวยกับอีเถิก ซึ่งก่อนหน้านั้น สาวิตรีถูกแต่ไอ้พวยกับอีเถิกผิด มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนแล้วคุณมานั่งเล่าอย่างหน้าไม่อายไม่รู้ถูกสั่งสอนมายังไงหรือตอนเด็กๆเนี่ยแม่เอาหน้าไปฝนกับหินลับมีดมัน คือให้ฝนให้มัน คือหน้ามันหนา เขาเอาอะไรให้กินถึงได้กลายเป็นหน้าคนหน้าหนาแบบนี้คงต้องไปถามยายสมควรนะยายสมควรเอาอะไรให้ลูกกิน ทำไมลูกแต่ละคนอือหือ หน้าหนาจริงๆ